สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่อง TNAKUB นะครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับก็ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นมือใหม่และกันหรือว่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมสามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะก็อ่ะผมจะลงแบบรายละเอียดเลยนะทุกคนนะก็ผมเนี่ยทำหลายคลิปและสำหรับการสอนมือใหม่นะครับผมทุกคนก็ทำมาหลายคลิปมากๆแล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่าในวันนี้จะทำเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะครับผมโอเค อันดับแรกนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยไปทำ พี วี พี เอ้ยไม่ใช่ พี วี พี พี ร้อยก่อนนะครับ พี ร้อยก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมตรง P ตรงเนี้ยห้าร้อยนะครับผมเป็นสองฝั่งแบบเนี้ยนะครับมันจะสอน มันเนี่ยจะสามารถฟาร์มทรัพยากรได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมอันนี้คือ พี ร้อยที่เป็นเอ่อ collabo แต่ละ collabo ของผมนะในปีที่แล้วนะครับที่ผมทำไว้นะตั้งแต่อ่ากุมภาพันธ์นะครับผมอ่ะเน้นเลยกุมภาพันธ์นะครับผมแล้วก็มาเอ่อนี่ครับผมเอ่อเมษานะครับผมแล้วก็มานี่ครับสิงหาตุลาธันวานะครับผมก็เนี่ยจะเป็นปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะลืมนะครับเมษามันเซนคูนะครับผมก็เป็นด็อกเตอร์สโตนนะครับเนี่ยมันก็ผมว่าเอามาไว้ทีมนี้นะครับผมทุกคนนะก็อันเนี้ยเล่นประมาณนี้เลยนะครับผมทุกคนนะทีม พี ร้อยของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปรายละเอียดกันดีกว่า พี ร้อยเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนนะอ่ะถ้าเราฟาร์มปกติเนี่ยมันจะได้แค่ของชิ้นเดียวใช่ไหมปกติแล้วใช่ไหมจะฟาร์มได้ของชิ้นเดียวแต่ว่านี่ครับไปเลยครับ พี ร้อยคือหลายคนจะถามมาบ่อยมากว่า พี ร้อยมันมันมันช่วยอะไรพี่อ่ะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วกันอ่ะ ลงไปก่อนเลยนะครับผมมา พี ร้อยช่วยอะไรเดี๋ยวดูนะ อ่ะคือหลายคนจะถามกันมาโคตรจะบ่อยเลยเนาะ พี ร้อยมันช่วยอะไรวะพี่อ่ะมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวขอจบด่านนี้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะจบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่า พี ร้อยเนี่ยมันช่วยในเรื่องของอะไรนะครับผมทุกคนนะมา อ่ะคนปกติแล้วเนี่ยนะครับผมจะสุ่มปุ๊บแล้วได้แค่นี้ใช่ไหมคือได้แค่รางวัลเดียวนะครับแต่ถ้าเป็น พี ร้อย นี่ครับประมาณนี้เลยถ้าเป็น พี ร้อยก็คือโบนัสรีโอนาร์นะครับก็คือนั่นแหละ พี ร้อยนั่นแหละนะครับคือก็จะได้บวกสามสิบบวกสี่สิบก็คือแล้วแต่สุ่มนะครับผมทุกคนก็เหมือนเราเล่นเล่นหนึ่งตาแต่รับของรางวัลไปสามตาเข้าใจปะเออนั่นแหละคือ พี ร้อยนะครับผมทุกคนนะเออ อันดับที่สองนะครับผมดองครับผมคือการดองครับดอง ruby เห็น ruby ผมไหมผมต้องบอกก่อนนะคนดูว่าว่าผมเนี่ย เป็นสายฟรีผมไม่เคยเติมเงินนี้เลยไม่เคยเติมเงินเกมนี้เลยนะครับแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เคยนะก็ตอนนี้นะผมมีประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ruby จะไป ห้าพัน แล้วนะครับก็ว่าจะดองไปเดือนสี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตั๋วกาชานะครับผมตั๋วกาชาตรงนี้เนี่ยคือเราดองไว้เยอะเพื่อสุ่มตัวที่ Ranger ที่เราต้องการนะเช่นในตัวเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือใหม่นะเพราะว่ามันปั้นยากนะแล้วมันเป็นแบบตัวบินด้วยนะตัวกันบินนะครับผมทุกคนไม่ค่อยแบบแนะนำเท่าไหร่นะคนดูเพราะว่า มันไม่ค่อยเฟี้ยวนะสำหรับมือใหม่อะนะครับผมตอนนี้ผมว่าดองถ้าใครเล่นตอนนี้เนี่ย ดอไป collabo ดีกว่า หรือว่าอนิเมะที่กำลังจะเข้าในเดือนกุมภาพันธ์นะผมที่กำลังจะมานี้นะครับหรือว่าจะเป็นแสงมืดที่กำลังจะเข้าเกมในตอนนี้นะครับคือแสงมืดน่าจะมาวันที่แสงน่าจะมาวันที่สิบมืดน่าจะสิบเจ็ดนะเท่าที่แบบเออตัวเกมเขาได้แบบบอกมานะปีที่แล้วอ้างอิงปีที่แล้วนะครับผมอ่ะอย่างที่สามนะครับผมเก็บ part หรือว่าภารกิจเนี่ยทุกวันนะครับเนี่ยก็คือตรงเนี้ยเก็บทุกวันนะครับแล้วก็มารับรางวัลตรงเนี้ยนะครับเนี่ยรับไปนะครับผมรับไปเรื่อยๆนะครับเออเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือมันก็จะมีภารกิจตรงนี้ให้ทำนะไม่ว่าจะเป็นรายวันรายสัปดาห์หรือว่าพิเศษมันก็ให้ทำนะครับแต่พิเศษเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของพวกดันด่านหรือว่าจะเป็น collabo ที่แบบเราสามารถอัพเก้าดาวแล้วมันจะได้กบแล้วแต่แล้วแต่นะครับผมเออบางทีก็แบบเห็นปะทำให้ซัลลี่เทียนไขเป็น Ranger อัปเกรดก็คือคือเอาง่ายๆนะครับผมทุกคนเอาให้เข้าใจนะถ้าเราเนี่ยเอาซีรีส์ตัวเนี้ยเป็นร่าง ultra แบบเนี้ยเราจะได้กบ ultra มาเลยหนึ่งตัวครับผมก็คือง่ายๆเลยนะครับเออแล้วก็หลายคนเนี่ยถามกันมาค่อนข้างเยอะมากๆว่าไอหินเนี่ยมันหายังไงนะครับอันอันดับแรกผมจะสอนก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยมาที่ภารมาที่ภารกิจตรงอา quest login เลยนะครับ login เลย login ยี่สิบสามวันได้มาแล้วหนึ่งเม็ดนะครับอ่า และตรง part ตรงนี้อีกไปทำ part ตรงนี้ให้คนครบนะครับแล้วก็ไปที่ part ครับผมเห็นไหมอีกหนึ่งก้อนนะเป็นสองก้อนแล้วนะแล้วถ้าใครเนี่ยอยู่กิลที่ดีๆนะครับผมมาตรงนี้นะครับ แลกเปลี่ยนนะครับผมทุกคนนะแล้วเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมสามารถแลกได้อีกเป็นสามเม็ดนะครับผมเออ ก็คือเดือนหนึ่งเราได้แน่นอนสามเม็ดถ้าเรามีกิลที่ดีด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าเราต้องได้สองเม็ดขั้นต่ำนะครับถ้าเราเล่นทุกวันนะเออซึ่งในตอนนี้ถ้าใครเล่นตอนนี้ผมแนะนำมากๆเพราะว่าตอนนี้มันมีร้านค้าอีเวนต์นะครับผมก็มีกบเก้าดาวมี ruby นะครับมีแบบอุปกรณ์ต่างๆที่สายฟรีหรือว่าอย่างเราเนี่ยต้องใช้นะครับผมไม่เช่นตั๋วกาชาอย่างเงี้ยกบอย่างเงี้ยเราต้องใช้แน่นอนนะครับผมทุกคนนะก็แนะนำว่าให้เล่นตอนเนี้ยกำลังดีนะครับผมเพราะว่าปีใหม่เดี๋ยวมันจะมีแจกอีกแน่นอนนะครับมีนาก็สิบสองปีก็แจกอีกแน่นอนแล้วก็อีกนะครับผมมือใหม่เนี่ยไปที่ห้องทดลองครับผม เราเนี่ยต้องมารีตรงนี้ทุกวันนะครับผมดูเนี่ยเห็นไหมคือผมนั้นรีได้กบห้าดาวเป็นอาอันต้าผมก็จะสุ่มไปเพื่ออนาคตเนี่ยผมจะเอาไปย่อยกบนะเพื่อเอาเอ่อคะแนนกบมานะเพื่อแลกกบอ่า hyper อะไรเงี้ยนะครับผมทุกคนนะอ่าอ่าเราเล่นไปทุกวันอย่างเงี้ยเล่นไปทุกวันเลยครับผมคือเอาง่ายๆเล่นจนกว่าแบบเล่นไปเรื่อยๆคือมันจะรีทุกตีสี่นะครับให้เราเนี่ยถ้าสมมุติเราได้กระดานไม่ดีเนี่ยเราก็มารีมารีฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าสมมติว่ากระดานมันไม่ดีนะครับผมทุกคนนะโอ้โหยังได้เหมาอีกนะเอออ่าโอเคไม่เป็นไรอันนี้เราเยอะนะครับอ่ะปุ๊บเรากดฟรีไปเลยหนึ่งครั้ง อ่ะผมมองว่าอันนี้ไม่ดีนะทุกคนนะเออผมจะข้ามอันนี้ไปนะเดี๋ยวตีสี่ค่อยมารีใหม่เนาะเออ อ่ะเนาะแล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมทีมเราเนี่ยควรมี Ranger ที่ติด top แบบ top นี้เลยนะสำหรับผมนะคือต้องมีสัก สองสาม ตัวเนี่ยกำลังดีเลยนะสำหรับทีมเอ่อมือใหม่นะครับผมเช่นกับปะนะครับผมอ่าบอสมืดอย่างเงี้ยนะครับผมว่าถ้าใครเล่นเนี่ยต้องมีติดทีมจริงๆนะแล้วอย่างหนึ่งถ้าเราเริ่มเล่นใหม่หรือว่าซื้อ ไอ ดี เนี่ยผมแนะนำว่าเริ่มเล่นใหม่ดีกว่าซื้อ ไอ ดี ครับเพราะว่าเราได้เก็บ ruby ได้เก็บอะไรดีกว่าแบบเราไปแบบซื้อ ไอ ดี แล้ว ruby ที่เราเก็บมามัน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 ไม่ครบนะครับผมก็คือไอภารกิจมันจะมีภารกิจตรงอ่า stage อ่าไอเนี้ยทุกคนมือใหม่นะครับมันจะมีแต่ว่าคือถ้าเราซื้อ ไอ ดี มันจะไม่มีแล้วนะครับผมทุกคนนะก็แนะนำว่าเอาเล่นใหม่ไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัว meta มันกลับมาอีกแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบอสมืดหรือกับป่าเนี่ยมันกลับมาให้เราเปิดอย่างแน่นอนนะครับผมเออ หรือว่าจะเป็น collabo เนี่ยก็เดี๋ยวก็มี meta เข้ามาใหม่แน่นอนนะครับผมแนะนำว่าดอง ruby แล้วไปเปิดเกียร์ดีๆดีกว่าเช่นโดนแน่นอนเดือนสี่นะครับที่ผมเนี่ยกำลังจะตามหาอยู่นะครับผมทุกคนนะเออเนาะแล้วก็พวกสะสมนะครับผมแล้วก็อัพ Ranger นะครับถ้าใครอยากจะดอง ruby แบบเร็วๆเลยนะเออแบบเร็วๆเลยนะครับผมก็สะสมนะครับทำตัวให้เป็นร่าง max หนึ่งตัวหรือว่าสองตัวเนี่ยก็ได้สิบ B แล้วนะครับผมเออเนี่ยให้มันขึ้นละให้มันขึ้นมงกุฎอย่างเงี้ยคนดูเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยผมได้สิบห้าโอ้หลายหลายบี้เลยนะครับหลายบี้เลยเออเนี่ยประมาณเนี่ยแหละนะครับผมก็ตอนนี้ทีมสายฟรีของผมก็เป็นเลเวล L ตำนานแล้วนะครับเลเวลยี่สิบนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆก็ทีมผมก็โอ้โหค่อนข้างพัฒนามาค่อนข้างเยอะแล้วนะจากแบบตอนแรกๆที่ผมทำ YouTube นะครับผมทุกคนนะเออตอนนี้ก็ดองได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ruby แล้วนะครับก็จะไป ห้าพัน แล้วนะครับผมแล้วทุกคนเนี่ยดองกันได้เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเออสำหรับใครเนี่ยที่ไม่กดติดตามแฟนเพจช่องทีนะครับเนี่ยผมฝากทุกคนเนี่ยกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะเพื่อไม่พลาดข่าวสารในการลงคลิปของผมนะโอเคก็ไปในเรื่องของเกียร์โดนแน่นอนบ้างนะครับก็โดนแน่นอนเนี่ยบางคนจะถามว่าคืออะไรนะครับแต่ว่า ไอ ดี นี้นะผมไม่มีโดนแน่นอนนะก็คือ ไอ ดี หลักนะก็คือดองไปเปิดเดือนสี่เหมือนกันนั่นแหละนะครับผมอ่ะโดนแน่นอนคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะโดนแน่นอนก็คือเห็นอันนี้ไหมอัตราโจมตีโดนแน่นอนตรงนี้นะครับก็คือมันอาจจะมีโอกาสโจมตีโดนแน่นอนเอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือในเกมเนี่ยมันมีการหลบ skill หรือว่าหลบหลีกนะครับผมก็คือไอ้โดนแน่นอนตรงเนี้ยมันจะมาช่วยในเรื่องของตรงนั้นนะครับผมทำให้เอ่อมันเราเนี่ยตีโดนมากยิ่งขึ้นก็คือมีโดนดีกว่าไม่มีนะครับผมก็คือเห็นไหม ก็คือเนี่ยไอ้เกียร์เนี่ยเห็นไหมอัตราหลบ skill นะก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือเนี่ยมีโอกาสหลบได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าได้เกียร์โดนแน่นอนมาเนี่ยมันจะสามารถตีโดนมีโอกาสตีโดนมากกว่าไม่มีนะครับผมว่าเออประมาณนี้เนาะสำหรับเกียร์โดนแน่นอนนะก็คือที่เขาเรียกว่าเกียร์โดนกันนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าใครจะเอาเกียร์ในรอบนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่าเออเกียร์มันเนี่ยมันเกลือมากๆนะครับผมก็คือเกียร์ดีนะแต่ว่าแค่เกลือนะผมก็คือถ้า เจ็ดพัน ruby น่ะอาจจะเอาได้แต่ว่าถ้าไม่ถึงการันตีนะผมไม่ค่อยแนะนำนะไปเปิดเดือนสี่ดีกว่านะโดนแน่นอนเหมือนกันนะครับแต่เป็นแค่เจ็ดดาวเนาะเออแต่เดือนหน้าก็มีแปดดาวเหมือนกันนะครับผมก็ใครสนใจเนี่ยก็สามารถจัดเดือนหน้าได้เหมือนกันนะครับผมทุกคนนะเออก็จะเป็นอัปเกรดธาตุช่องช่องหน้าเลยนะครับผมก็ รอบที่แล้วเป็นดาบเนาะดาบมืดนะครับผมเออก็ อ่ะแนะนำนะครับผมว่าไปเดือนสี่คุ้มค่ากว่าเยอะนะครับผมก็เป็นเกียร์เจ็ดดาวแต่ว่าค่ามันดีนะครับค่ามันเหมือนกับไอเกียร์แซ่เลยนะแต่แค่ไม่มีไอข้างล่างนะมีแค่เอ่อสี่สี่ช่องเออประมาณนั้นนะครับสี่ option เออ ก็ช่องท้ายเนี่ยให้ใส่อะไรก็ได้เนาะแต่มันไม่มีจะมันจะไม่มีพวก N เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดดาวนะครับผมก็อ่ะเล่นแล้วเป็นยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วคลิปนี้ได้ประโยชน์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันเนาะก็เหมือนเดิมครับคลิปนี้ขอวันยี่สิบไลค์แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมทุกคน